รู้ไหม คนไทยแต่ละภาคมีความเชื่อไม่เหมือนกันเวลาจะสร้างบ้าน ภาคกลางเน้นฤกษ์ยามเป็นหลัก ต้องดูวันดูเวลาให้ดี ก่อนสร้างจะมีพิธีวางศิลาฤกษ์ ปักเสาเอกเสาโท บางบ้านถึงขั้นห้ามให้ประตูตรงกับบันได เพราะถือว่าเป็นทางผีเข้า ภาคเหนือ ที่เหนือก่อนสร้างต้องขอขมาผีปู่ย่าหรือผีบ้านผีเรือน นิยมใช้ไม้สักทำเสาเอก เพราะเชื่อว่าเป็นไม้มงคล แต่ห้ามสร้างบ้านบนดินที่มีตายซาก เช่น เคยมีคนตายหรือเผาศพ ภาคอีสาน อีสานจะมีพิธีเรียกว่า เสียกลา คือการขออนุญาตเจ้าที่ นิยมสร้างบ้านยกใต้ถุนสูง เชื่อว่าปลอดภัยจากสิ่งไม่ดี และจะไม่ปลูกบ้านทับทางผีเดินเด็ดขาด ภาคใต้ ทางใต้เคร่งเรื่องความเชื่อ ต้องขอขมาเจ้าแม่คงคาก่อนถมดิน ไม่สร้างบ้านใกล้สามแพร่ง หรือที่เคยมีเหตุร้ายแรง หลายพื้นที่ใช้ทั้งพุทธและอิสลามควบคู่ในพิธีกรรม ความเชื่ออาจไม่เหมือนกัน แต่ทุกภาคก็หวังให้บ้านนั้นอยู่เย็นเป็นสุข แล้วบ้านคุณล่ะทำพิธีอะไรก่อนสร้าง ชอบคลิปดีๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ครับ เรื่องนี้ต้องรู้